ค่ะสวัสดีค่ะจ้าคลิปนี้เนาะจ้า แตงโมกะมาอยู่หน้าร้านเนาะจ้าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะจ้า เดี๋ยวแตงโมจะให้สร้างเนาะจ้าขับรถ40แรงมือสอง คันนี้ให้เบิ่งเนาะจ้ารถอยู่ร้านของเฮามีหลายคือเก่าเนาะจ้า อย่างคันนี้ก็ดาว 35,000 บาทนะคะ ส่งงวดอยู่ปีละประมาณ 70,000 กว่า 80,000 จ้ะ L4018SP นะจ้าคันนี้เนาะ เบิ้ลได้ว่าจ้า เบิ้ล จ้าสำหรับ L40 อยู่ร้านของเฮาเนาะจ้าตอนนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ 20,000 30,000 40,000 แล้วแต่คันเนาะจ้า ลูกค้าสนใจเป็นคันไหนติดต่อมาได้นะจ้า ค่างวดกะบ่ต่างกันหลายจ้าส่งงวดอยู่ปีละ 70,000 กว่า 80,000 นะคะส่งทั้งหมด6 ปีมีงวดหน่อยนำเดือนละ 2,000 จ้า รถมีให้เลือกหลายเลยนะจ้าคันเป็น40แรงมีแต่คันงามๆเลยจ้ารอบ